แฟนของผมน่ารัก เธอชอบแต่งตัวเป็นผู้ชาย แต่ใส่แล้วก็ยังดูน่ารัก มันฝรั่งเศสฉัน พูดจาก็โผงผาง อันนี้ก็น่ารัก พวกเราเริ่มคบกันตั้งแต่อยู่ชมรมยูโดเดียวกันตอนม.ต้น อากิระ ฉันชอบเธอ ช่วยคบกับฉันได้ไหม เอ๊ะ ก็ได้ เห็นว่าเป็นนายหรอกนะ ตั้งแต่ม.ต้นจนถึงตอนนี้ ยายนี่ทำตัวเป็นเด็กแบบนี้ตลอด วันศุกร์หน้าโรงเรียนของอากิระจัดงานวัฒนธรรมใช่ไหม ได้ยินมาว่าห้องเธอจัดคาเฟ่คอสเพลย์ด้วยนี่นา ฉันขอไปเที่ยวได้ไหม ฝันไปเถอะ พาแฟนมาด้วยน่าอายจะตาย ตกลงแล้วเธอจะแต่งเป็นอะไรล่ะ ไม่บอกเว้ย ถึงจะเป็นงานโรงเรียนเหมือนกัน แต่ของม.ต้นกับม.ปลาย ยังไงก็ให้ความรู้สึกคนละแบบ ยังไงก็ไม่ให้ไป จู่ๆจะให้ตัดใจง่ายๆ <laughs> ไม่มีทางซะหรอก อากิระใส่ชุดตำรวจหรือไม่ก็เป็นแวมไพร์แบบเท่ๆก็ไม่เลว ถ้าเป็นชุดผู้หญิง น่ารักน่ารักก็อาจจะเหมาะก็ได้ แต่ขืนพูดไปคงต้องโมโหใส่แน่ๆ ลองแอบไปหาดีกว่า ทำไม ฉันบอกว่าห้ามมาไม่ใช่หรือไง ขอโทษ แต่ส่วนลึกในใจฉันมันเรียกร้องให้มาน่ะ อย่ามองนะ อย่าจ้องกันสิ ตาบ้า แฟนของผมน่ารักโคตรเลยครับ ชุดคุณเมดเมื่อวานก่อนน่ารักมาก อยากเห็นเธอใส่อีกจัง จะพูดอีกกี่รอบกันฮะ นั่นเพราะเพื่อนฉันบังคับให้ใส่เหอะ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมแต่งชุดแบบนั้นอีกแล้ว แฟนของผมน่ารัก จะไม่ได้เห็นยายน่าใส่ชุดน่ารักอีกแล้วเหรอเนี่ย ออกจะน่ารัก อากิระ ไดอิจิ วันนี้ผู้หญิงมีแค่คนเดียว แกจับคู่กันไปเหอะ ไม่ได้ซ้อมด้วยกันนานแล้ว ฉันเกลียดการซ้อมกับคนที่ไม่ ฉันเกลียดการซ้อมกับคนตัวที่ไม่เท่ากัน ปกติผู้ชายกับผู้หญิงจะไม่ซ้อมด้วยกัน แต่เรากับอากิระรู้จักกันมานาน เลยยอมให้เป็นกรณีพิเศษ เอ็งนี่เตี้ยนะ ว่าใครเตี้ยกันฮะ แต่ก็ นายนี่อ่อนชะมัด เท่สุดๆด้วย แกสองคนไปซื้อของที่หน้าสถานีกันต่ออีกเหรอ ไปไหนมาไหนดึกๆดื่นๆ ก็ระวังตัวกันไว้ด้วย แล้วก็อย่ากลับกันดึกนักล่ะ ครับครับ ช้ามาก เธอใส่เพื่อฉัน จะบ้าเหรอ เพื่อนฉันให้ชุดนี้มาเป็นของขวัญวันเกิดต่างหาก มันไม่ใช่แนวของฉันเลยสักนิด แต่จะปล่อยมันทิ้งไว้เฉยๆก็น่าเสียดาย อย่าสำคัญตัวเองผิดไป แต่เธอใส่แล้วเหมาะมาก น่ารักสุดๆไปเลยอะตาบ้าหุบปากไปเลย โอ้แฟนของผมน่ารักโฮกเลยครับ